สวัสดีครับ ปานครับ จะมาสาธิตวิธีการใช้เลื่อย pull saw หรือว่าเลื่อยญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเลื่อย pull saw เนี่ยก็คือ pull แปลว่าดึง เพราะฉะนั้นเลื่อยมันจะทำงานได้ก็คือตอนดึงกลับนะครับ สังเกตว่าเลื่อยมันก็จะบาง เพราะตอนดึงอ่ะมันจะกลายเป็นเส้นตรง ไม่เหมือนเลื่อยลันดาเลื่อยเอ่อที่เป็นสามเหลี่ยมครับ มันต้องออกแรงแบบดัน อันนี้ใช้ดึงเอานะ ซึ่งจะมีสองฝั่ง ฝั่งหยาบกับฝั่งละเอียดใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ ต้องดูหน้าไม้ก่อน ไม้มันจะมีทางนะ เนี่ยมันคือไม้มันโตเป็นเส้นตรงอย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งฝั่งละเอียดเนี่ยเอาไว้ใช้ตัดขวางทางไม้นะครับ ส่วนด้านหยาบเอาไว้เลื่อยตามทางไม้ อ่าคือจริงๆแล้วคำว่าเลื่อยนะครับ เราก็จะไม่ออกแรงมัน เราก็จะเลื่อยไปเรื่อยๆนะครับ ให้ใบเลื่อยมันทำงาน อันนี้ด้านขวางทางไม้นะครับ ป่านก็จะใช้ด้านละเอียด อย่างนี้เลย แล้วก็ดึงสบายๆนะครับ ยาวๆให้เลื่อยมัน ให้เลื่อยมันได้ทำงานครบทุกใบนะ แต่ว่าเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะ ปึ๊บ เราจะทำการเลื่อยแบบภูเขานะ ทำเอียงขึ้นอย่างนี้ก่อน ฉะนั้น โอเค สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ข้างในนะ จินตนาการตามเป็นด้านนี้ละ ใช่ไหม ฉะนั้นแปลว่า ถ้าเราตัดทางนี้ไปเรื่อยๆ ใบเลื่อยมันก็จะกินหน้าไม้เยอะใช่ไหมครับ เลื่อยมันก็จะเหนื่อย เราจะมาเลื่อยตรงนี้แทน เป็นแบบนี้ ตั้งขึ้นอย่างนี้แล้วนะ นะ มันก็จะง่ายกว่านะครับ คือ แน่นอนละเลื่อยมันตัดไม้บางมันก็จะง่ายใช่ไหม มันจะเป็นการตัดแบบนี้ละเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลับมาตรงใหม่ปั๊บ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิม หรือว่าบางคนจะทำเป็นให้มันเป็นยอดอย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวปานจะทำเป็นอย่างนี้ให้ดูนะครับ เราก็เอียงไปข้างหน้าก่อน ปึ๊บ แล้วก็เอียงลง มันก็จะเหลือยอดเป็นภูเขา แล้วก็ค่อยตัดตรง ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อยมันก็จะทำงานไม่มาก แล้วเราก็ไม่ต้องออกแรงเยอะด้วย ปึ๊บ อ่า นี่สำหรับด้านขวางทางไม้นะครับ ฟันเลื่อยละเอียด อ่ะ เมื่อเราตัดขวางทางไม้ไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตัดตามทางไม้บ้าง ที่สำคัญก็คือต้องหาตัวล็อกดีๆนะครับ ใช้แคมก็ได้ แคมตัว F นะครับ อ่า นี้ใช้ด้าน ด้านหยาบแล้วนะครับ แต่ว่าใช้วิธีเดียวกันเลย ก็ค่อยๆกินเนื้อเข้าไปก่อน ไม่ต้องออกแรงนะครับ เวลาใช้เลื่อยเนี่ย แต่ถ้าจะออกแรงจริงให้ให้เป็นแรงตอนดึงนะสำหรับ pull saw นะอ่าเข้าไปแล้วเหมือนเดิม กดไปข้างหน้าก่อน ออกแรงดึงกลับนะครับถ้าจะออกแรง แล้วก็ลง พยายามดึงยาวๆนะ แล้วก็เลื่อยตรง พอเรารู้สึกว่าเอ้ยเลื่อยมันเริ่มทำงานเยอะแล้วแปลว่ามันถึงหน้าที่เป็นหน้าตรงนะครับก็ทำเหมือนเดิมกดลง แล้วก็ตัดตรง อ่าได้แล้ว นะก็จะประหยัดแรงนะครับ